เศรษฐกิจจังหวัดพังงาในเดือนกรกฎาคม 2565 ปรับตัวดีขึ้นจากเดือนก่อน จากกิจกรรมทางเศรษฐกิจในทุกภาคส่วนฟื้นตัวต่อเนื่อง ท่องเที่ยวคึกคัก การอุปโภคบริโภคขยายตัว เศรษฐกิจด้านอุปทานการผลิตขยายตัวสูงขึ้นมากจากเดือนเดียวกันในปีก่อน และเร่งขึ้นจากเดือนก่อน ตามภาคบริการเป็นสำคัญ โดยเฉพาะจำนวนผู้เยี่ยมเยือนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และยอดการจัดเก็บภาษีท้องถิ่นจากโรงแรม ได้รับปัจจัยสนับสนุนชั่วคราวจากวันหยุดยาวพิเศษถึง 2 ช่วงเวลาในเดือนนี้ และโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 การเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบ การยกเลิกระบบ Test and Go สำหรับผลผลิตภาคเกษตรขยายตัวจากปริมาณยางพาราที่เก็บเกี่ยวได้เพิ่มขึ้นตามฤดูกาล และปริมาณผลผลิตสุกรและโคออกสู่ตลาดมากขึ้น ตามอุปสงค์ความต้องการของผู้บริโภคในช่วงวันหยุดยาวนั่นเอง ในขณะที่ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมในเดือนนี้กลับมาหดตัวอีกครั้ง จากปริมาณการใช้ไฟฟ้าในโรงงาน และจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมที่ลดลง เนื่องจากประสบปัญหาด้านต้นทุนการผลิตและการขนส่งที่ปรับตัวสูงขึ้น ตามราคาพลังงาน การชะงักงันของห่วงโซ่กระบวนการผลิต สำหรับเศรษฐกิจด้านอุปสงค์การใช้จ่าย ขยายตัวจากระยะเดียวกันของปีก่อน แต่ลดลงจากเดือนก่อนเล็กน้อย โดยสะท้อนได้จากการบริโภคภาคเอกชนยังคงขยายตัวต่อเนื่อง ซึ่งได้รับปัจจัยสนับสนุนจากภาคการท่องเที่ยว วันหยุดยาวพิเศษถึง 2 ช่วงเวลา และรายได้เกษตรกรที่เพิ่มขึ้น ประชาชนจึงมีกำลังซื้อ เกิดการจับจ่ายใช้สอยสินค้าอุปโภค บริโภค และยานยนต์ สอดคล้องกับการลงทุนภาคเอกชนปรับตัวสูงขึ้นในทุกหมวดหมู่ โดยเฉพาะจำนวนพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตก่อสร้างที่เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด ยอดการจดทะเบียนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์เพิ่มสูงขึ้น เพื่อรองรับการให้บริการขนส่งแก่นักท่องเที่ยวผู้มาเยือนนั่นเอง สำหรับการใช้จ่ายภาครัฐในเดือนนี้ปรับลดลงเล็กน้อย จากการเบิกจ่ายในงบลงทุนจากงบประมาณที่ลดลงเป็นสำคัญ หลังจากได้มีการเร่งรัดเบิกจ่ายไปแล้วในช่วงก่อนหน้า สำหรับอัตราเงินเฟ้อของจังหวัดพังงาในเดือนนี้อยู่ที่ระดับร้อยละ 5.9 ปรับตัวสูงขึ้นตามราคาพลังงานและอาหารเป็นสำคัญ การจ้างงานในจังหวัดมีทิศทางที่ดีขึ้น สถานประกอบการหลายภาคส่วนเริ่มกลับมาเปิดกิจการและลงทุนเพิ่มเติม โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับภาคบริการหลายแห่งในพื้นที่ ยังคงมีความต้องการแรงงานเพื่อรองรับผู้เยี่ยมเยือนที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร เศรษฐกิจการคลังของจังหวัดพังงาในเดือนต่างๆ ได้ตามช่องทางโซเชียลมีเดียด้านล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ฉบับหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ